สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิงแน่นอนวันนี้ก็ถึงคิวของนักวิทยาศาสตร์ของเราอลันคา ชื่อของเขาก็คือซาเอลอพอลโลวันนี้เราจะมาทำ Resurrection นี่คืออาวุธเฉพาะของซาเอลอพอลโลนั่นเอง เอาละได้เวลาแล้วจงสุดแทรกฟอร์นิคารัสอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnext ไป สอง ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิงเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnext กับเกม Bleach Soul Reaper เนี่ยครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้เราจะมาทำซาเอลอพอลโลนะครับแบบ Resurrection นั่นเองนะเออผมก็รอแต้มมาตั้งนานเนี่ยกว่าจะได้อาวุธเฉพาะของเจ้าซาเอลอพอลโลมานะใช้เวลานานมากเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้อาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นไงจิตฟอร์นิคารัสนั่นเองนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขั้นปลดปล่อย Resurrection ของซาเอลอพอลโลกันเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnext ของเราไป สอง ล้าน sub ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดียว ยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาท เผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach คุกกีฬาโปเกมอน สามารถสมัครมาได้เลยนะครับ มีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้ด้วยครับ ขอบคุณครับ มาครับก่อนหนึ่งเราก็ต้องมาดูในส่วนแบบปกติก่อนเนี่ยของเจ้าซาเอลอพอลโลเนี่ยตอนนี้ผมก็ปั้นไปพอประมาณนะก็ พลังอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นี่ครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่หมื่น นะ เลือดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะ ความเร็ว สามร้อยสามสิบเก้า นะครับ ป้องกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ คีศูนย์ แล้วก็บล็อก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านคี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ได้เวลาที่เราจะไปดูในส่วนของ skill เนี่ย skill ปกติก็ชื่อฟันเลยนะ ฟันนี่คือฟันเลยนะ ฟันฟันอ่ะ <laughs> แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของมาโจมตีนะครับ ถ้าศัตรูมีค่าต่อสู้สูงที่สุดหรือว่า Battle Point หรือว่าค่า ซี พี ค่าอะไรพวกนี้นะครับ คือ คือปั้นตัวนั้นสุดที่สุดในทีมอ่ะ เออ จะทำให้ศัตรูติดพิษนั่นเองเนี่ยสำหรับตัวไหนที่ปั้นสุดในทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ทับซ้อนสูงสุดได้ทั้งหมด สี่ ครั้งเป็นเวลา สาม turn นั่นเองนะ ถือว่าโกงนะ เพราะว่าอย่างเช่นผมปั้นมายูริสุดใช่ป่ะ ถ้าผมไปเจอทีมที่เจอกับไซอพอลโลอย่างเงี้ย คือเปิดสนามมาผมก็โดนฟันปุ๊บผมก็ติดพิษเลยนั่นเองเนี่ยอ่ะ แล้วก็คำสั่งโจมตีเนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับศัตรูที่มีค่าต่อสู้มากที่สุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนร่วมทีมที่มีอัตรา critical สูงสุดนะครับ มีผล สอง turn เองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ยาฟื้นฟูนะครับ เมื่อตายนะครับ จะดูดซับพลังนะครับ สี่สิบจุดหนึ่ง นะ ของพลังชีวิตสูงสุดของเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ skill ห้า ดาวนะ เป็นเพิ่ม damage แล้วก็ หก ดาวจะเป็นลด damage นั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ส่วนที่เราต้องการนะ ส่วนที่เราต้องการจริงคือ Resurrection นะ ผมอยากรู้ว่ามันจะต่างจากเดิมมากน้อยขนาดไหน เอาจริงถามว่าโกงไหมก็ยังไงฝั่งตรงข้ามยังไงก็ต้องมีตัวที่ปั้นสุดอยู่แล้วนะครับ แล้วเจ้าตัวนั้นก็จะติดพิษเนี่ย ถ้าตัวเราตายเราก็สามารถคืนชีพได้ แล้วก็เพิ่มอัตราคีให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของปลดปล่อยกันนะครับว่ามันเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหน แต่เปลี่ยนนะ คือทุก skill คือเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนจากเดิมหมดเลยนะ อ่ะ ไปฟืบนี่ซาเอลเนี่ยก็รูดดาบขึ้นมาหนึ่งทีนะ ฟืบเข้ามานี่เป็นไง ฟืบแล้วก็กินดาบเข้าไป เฮ้ย กินดาบ เฮ้ยกินดาบเข้าไปนะ เออเอาเรื่องจัดเนี่ยครับแล้วก็ขยายร่างนะปึ๊บแล้วก็มือม่วงนะมือม่วงนี่แล้วก็มีมันจะเป็นเหมือนเถาวัลย์แต่มันก็ไม่เชิงเถาวัลย์นะครับมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะฮางูเนะนะ <laughs> ฮางูเนะในโตเกียวกูลนี่ครับก็แต่ก็แบบมันก็จะยืดออกมานะเออเห็นไหมแต่รูปร่างคือเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ skill กันนะแต่ว่ารูปลักษณ์ของดาบยังเป็นแบบเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของรูปแบบนี้ครับว่าตัวละครเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนี่ครับก็จากพลัง ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะกลายเป็น ห้าหมื่นหกพัน นี่ครับรูปแบบก็เปลี่ยนไปเลยนะเห็นปะแต่ผมรู้สึกว่าภาพจะไม่ค่อยชัดนะในส่วนของเจ้าซาเอลพอลโลนะถ้าเปรียบเทียบตัวอื่นเห็นปะตัวอื่นคือภาพคมชัดจัดแต่ซาเอลคือไม่ชัดเลยนะมัวจัดเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของ skill อันนี้ครับก็โจมตีด้วยพิษนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับกับศัตรูที่มีค่า Battle Point สูงสุดเนี่ยก็สร้างความเสียหาย สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนี่ยเป็นเวลาสาม turn เองนะครับแล้วก็ลดพลังวิญญาณเนี่ยครับสิบหน่วยหากเป้าหมายเป็นยมทูตเฮ้ยถ้าเราเจอยมทูตนะเราลดพลังวิญญาณหรือว่าลูกไฟฝั่งตรงข้ามสิบด้วยนะคือฝั่งตรงข้ามก็คือไม่ได้ใช้ ulti นั่นเองนะครับแล้วก็ลำแสงกังเลนะครับ สร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ครับกับค่า Battle Point อีกแล้วนะผมจะ บี พี หรือ Battle Point อะไรของผมก็ไม่รู้นะอ่ะกับค่า Battle Point สูงสุดนี่ครับแล้วลดพลังวิญญาณ ยี่สิบ หน่วยเฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่มอัตราคีสี่สิบหกนี่ครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่มีอัตราคี สูงสุดเนี่ยคือเพิ่มอัตราคีนะแต่ประเด็นคือโจมตีปกติลดลูกไฟสิบ ulti ไปอีกลดลูกไฟยี่สิบเท่ากับฝั่งตรงข้ามคือไม่ได้ออก ulti หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับคือโดนลดลูกไฟไปทั้งหมดสามสิบลูกนะเออโกงจัดเนี่ยครับแล้วก็คันเทียมเนี่ยคือเมื่อตายจะดูดซับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของพลังโจมตีไม่ใช่พลังโจมตีของพลังชีวิตเนี่ยกับเพื่อนร่วมทีมนี่ครับใช้ได้สองครั้งนะคือตายเกิดได้สองครั้งนั่นเองเนี่ยครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนเราเนี่ย เลือดต่ำกว่าร้อยนี่ครับจะ ฟื้นชีพเลยนี่ครับเออจะฟื้นชีพเลยทันทีนั่นเองเนี่ยครับก็คือสอง turn นั่นเองนี่ครับอ่ะเกิดได้สองครั้งนะเอออารมณ์เหมือนมายูรินะครับแต่ว่าจะเกิดได้สองครั้งนะพอเราปลดปล่อย Resurrection แล้วนี่ครับเราก็จะลดลูกไฟนะข้อดีคือลดลูกไฟฝั่งตรงข้ามสามสิบนะคือโคตรโกงแล้วก็ติดพิษด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะไป test กันแล้วนี่ครับว่ามันโหดขนาดไหนกด challenge ไปวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะซันไกมอนก็รีแล้วนี่ครับผมก็ต้องมาลุยใหม่นั่นเองนะผมก็โคตรเบื่อวันจันทร์เลยนะเพราะว่ามันต้องลงหลายชั้นนั่นเองนะคือลงประมาณแบบ สามสิบกว่าชั้นคือมันนานไงมันใช้เวลานะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบวันจันทร์สักเท่าไหร่นะครับเป็นไปได้ผมชอบวันอาทิตย์มากที่สุดนะครับคือโหมดมันตันหมดแล้วไง <laughs> โหมดมันตันหมดแล้วนะครับโอเคด่านนี้เราเจอมอนแล้วนะครับเราก็จะเอา เจ้าซาเอลพอลโลของเรามาลุยเลยนะครับฟื้ฟื้ฟื้ซาเอลของเราอยู่นี่อ่าซาเอลยืนมาอุ้ยเท่จัดนะครับเท่จัดเลยนะไปฟื้มาดูกันว่ามันจะโหดมากน้อยขนาดไหนอะพอเราทำ resurrection แล้วนี่ลอยฟ้านะครับแล้วก็ค่อยๆลงมานะครับฟึบมา ไป เปิดก่อนได้เปรียบนะครับโบะเอาเป็นเอาเหมือนกับเหมือนแส้ดูดมอนเข้าไปนะ เหมือนแส้ดูดมอนโบะเข้าไปหายไปหายไปเลยนะครับหายไปหนึ่งตัวเลยนะปึ๊บแล้วก็ได้เวลา ulti นะครับนี่คือ ulti นะฟืบยิงบุ๊บยิงนำแสงแต่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แต่คือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ ถามว่าดีไหมสำหรับผม ไม่ค่อยจะดีนะ ไม่ค่อยจะดี แต่ว่าข้อดีอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ข้อดีคือมันทำให้ตัวที่ฝั่งตรงข้ามปั้นสุดนี่ครับติดพิษทันทีแล้วก็ลดลูกไฟวิญญาณนี่แหละความโกงของมันอยู่นี้เนี่ยครับแต่ว่าโจมตีเดี่ยวสำหรับผมก็ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่แต่เอามายืนแบบเอามายืนแท้งอ่ะได้นะครับเอามายืนแท้งคือตัวมันอ่ะมีตายเกิดเนี่ยครับได้สองรอบนั่นเองนะเออก็จะประมาณนี้แต่สำหรับผมก็ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะเออถ้าในส่วนของ skill อ่ะแบบมาเล่นจริงๆอ่ะไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่นะถ้าเป็นไปได้นะสำหรับใครที่อยากทำ Resurrection ตัวแรกๆนะผมแนะนำนะกิมจอนะครับตีหมู่สตาร์คกิมจอสตาร์ค บุนคิโอล่า เนล อะ นอยโทล่าเนี่ย ได้ได้แต่ซาเอลพอลโลเนี่ยพอทำมาเนี่ย เอามายืนแท้งได้ เอามายืนแท้งเนี่ยคือได้อยู่ก็นั่นแหละถ้าเอามายืนแท้งอ่ะได้อยู่แต่ถ้ามาใช้งานจริงผมคิดว่าไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะในส่วนของ skill แต่ถ้าถามว่าดีไหมดีตรงตัดลูกไฟนะครับดีตรงตัดลูกไฟ โจมตีปกติตัดลูกไฟสิบลูกโจมตี ulti ตัดลูกไฟยี่สิบลูกเนี่ยก็คือผมคิดว่าตอนเนี้ยทีมของ พวกผู้เล่นใหม่ๆหรือผู้เล่นหน้าเก่าเนี่ย การจะ skill หนึ่งตัวเนี่ยจะอยู่ที่ลูกไฟประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ยครับเพราะว่าเขาน่าจะมีอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับถ้าสมมติว่าเรามีอาวุธหลายอันใช่ป่ะเรามาตรงปลุกพลังเนี่ย ลูกไฟวิญญาณต่อการ ulti หนึ่งครั้งเนี่ยจะเหลือประมาณสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตัดลูกไฟสามสิบเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามก็จะออก ulti ไม่ได้สองตัวนั่นเองนะครับคือข้อดีของเจ้าซาเอลพอลโลผมคิดว่าน่าจะเป็นการตัดลูกไฟมากกว่านั่นเองเนี่ยครับแต่ว่ายืนแทงได้ก็สอง turn ก็ประมาณสองรอบนะเพราะว่าตายเกิดเนี่ยก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดพิษนั่นเองเนี่ยผมก็ได้ทำการปลดปล่อย Resurrection ให้ทุกคนได้รับชมแล้วแต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นมือใหม่นะไม่ต้องทำหรอกให้ผมทำคนเดียวพอนะผมทำให้ดูแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามเนี่ยขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับอย่าลืมส่ง Nnext ของเราไปสองล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม